คือมาถึงแล้ว
ทำไมฮะ
พี่เทพกับพี่นิโน่อยู่ไหนคะ
ไม่ใช่จ๋ายาสุมินครับ อันนี้วีเจจ๋าครับ
ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
โทษทีค่ะ
ใช่
ในเรื่องบทบาทของการแสดงเป็นนางเอกเนี่ยนะคะคือหนูก็
ฮะ อือฮึ
ทำเป็นประจำค่ะคือว่าได้
อ๋อ เหรอเคยเล่นมาก่อนไหมครับ
ค่ะ ก็แสดงมาหลายบทบาทเลยนะคะ
อย่างเช่นยกตัวอย่างหนังที่แสดงมามีอะไร
ก็มีนักบุญใจบาปนะคะคมมีดคมขวาน
แล้วก็ อะไร
ยังมีอีกหลายเรื่องเลย
ชื่อแปลกๆ
ลูกสาวกำนันนี่ก็แสดงมาอยู่เป็นบทแก่นเซียวมากเลยนะคะ
อันนี้เป็นภาพยนตร์
มัสลุมนี่เล่นบ่อยไหม
อ๋อนี่ก็บ่อยมากเลย
มัสลุมข้างรัก
อ๋อไปถ่ายทำที่ประมาณวัดสิงห์อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วทิเบตอ่ะ
ทิเบตนะคะอันนี้ถ่ายทำที่ไกลมากที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
มาแก้วมาทองเล่นบ่อยไหม
อันนี้ก็เคยแสดงมาบ้างหลายเรื่องแล้วพี่นี่ติดตามผลงานจ๋าใช่ไหมคะเนี่ย
อันที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
ลิเกครับ
นี่
นึกว่าได้เล่นลิเกนะคิด
ก็อยากจะเป็นจ๋าบ้างไงคะ
เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าหนูไปรอก่อน
ไปนั่งพักก่อนดีกว่าไปนั่งพักก่อน
มาอีกแล้ว
คนต่อไปเลยครับ โอ้โห อ้าว
ขอโทษนะคะพี่ค่ะ
สวัสดีจ้า
ถ้าขึ้นคนแรกแล้วเล่นเยอะกว่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะอ้าวน้องเอ๊ะคุณน้องทรายนี่
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าวใครอ่ะ
ชื่อจุ๋มค่ะ
ไอ้ทรายชัดๆมาจุ๋มได้ไง
อ๋อจุ๋มนี่ชื่อเก่าค่ะ
อ๋อจุ๋มนี่ชื่อ จุ๋มนี่ชื่อเก่าเหรอคะอ๋อเมื่อก่อนเป็นจุ๋ม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อที่ร้องเพลงไอ้อะไรไอ้แสงระวีอะไรของแสงระวีใช่ไหม
อยากฟังอะค่ะ
<laughs> ร้องไงร้องไง
เดี๋ยวหนูจะร้องให้ฟังค่ะ
อ่ะ
ฝากถือหน่อย แมงมุม
งม
แมงมุม
แมงมุม
แมงมุมขยุ่มหัวไก่
อ๋อ เมื่อก่อนเป็นจุ๋มใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วต่อจากจุ๋มมันเป็นชื่ออะไรครับ
อ๋อต่อจากจุ๋มก็เปลี่ยนเป็นชื่อเมย์ค่ะ
ทำไมถึงชื่อเมย์
อ๋อก็เมย์ไงเมย์ไม่แคร์เมย์มั่นใจไง
อ๋อใครจะพูดยังไงก็ช่าง
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นทรายค่ะ
อ๋อทำทรายคุณแม่ขอร้อง
คุณแม่ก็เหรอเนี่ย
อ๋อ น้องทรายเคยเป็นดรัมเมเยอร์มาก่อนไหมครับ
เคยเป็นดรัมเมเยอร์ค่ะอยากดูท่าไหมคะ
อ๋อท่าเป็นไงเวลาเชียร์
เดี๋ยวเต้นให้ดูค่ะ
ดรัมเมเยอร์
Music
แต่แรกแตกถึงแตกถึง ดูนะฮะนี่ เดินหน้ามาแล้วครับดรัมเมเยอร์ของเราควงกระทาครับควงกระทาตอนนี้โยนกระทาขึ้นไปครับโยนกระทาขึ้นไปครับรับกระทาได้ไหม รับคาถาได้ไหม เป็นไงคะ
นี่แหละค่ะกระทาหล่นใส่หลังหลังเลยเป็นอย่างนี้เลยค่ะ
เห็นบอกว่าพอเป็นดรัมเมเยอร์เสร็จเขาย้ายมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์
เชียร์ลีดเดอร์เป็นหลายอย่างจังนะพี่นะ
เอา
เต็มเลย
ถ้าเชียร์ไงขอดูท่าเชียร์หน่อย
ถ้าเชียร์เหรอคะ
เล่
กูเล่ ทำไมเงียบจังอ่ะ
อุเลอุเลอุเลอาอุลาอุลาอุลาเออุเลอุเลอุเลอาอุลาอุลาอุลาเอ
วี วี
บึ้มสักทีสิคะ เมื่อยนะ
นี่จะมา cast เป็นใคร
แค่เป็นจ๋าเหรอ
ฮะ
เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นลอง test ดูคู่ ฮะ ถ้างั้นไปรอก่อน
อ่ะมีมาอีกคนหนึ่งแล้วครับอ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
เอ้าไอ้น้อง
ฮะ
จะมา cast เป็นใคร
เอามาเทพแดนพี่
เฮ้ยแดนเขา cast ไปแล้ว
อะไรอะมาไม่ทันเหรอ
โถมาช้า
จริงๆแล้วอยากจริงๆแล้วจ๋าเนี่ยยังไม่ครบเพราะว่าเราอยากจะประกบคู่อยากได้จ๋า
อ๋อทำไมไม่บอกแต่แรกล่ะครับพี่ พี่อยากได้นางเอกใช่ไหมคะ
จริงๆนางเอกยังไม่พอ
แต่ว่าพระเอกก็ยังไม่ชัดนะพี่จิ้มเพราะว่าพระเอกก็ยังขาดอยู่เหมือนกัน
คุณนุ่นหุ่นไม่ดีเหรอ
ไม่ดีอ่ะ
เอาเหรอแล้วที่มา cast กันแล้วล่ะครับพี่
ก็จริงๆอยากได้ทั้งแดนทั้งจ๋าล่ะ
พี่คือแบบพี่ไม่ได้พระเอกฮะ
ครับ
ไม่บอกผมมาตั้งนานแล้วพี่
เอามาแล้วก็ไม่ขึ้นมา
อ้าวแล้วจ๋าไปไหนแล้ว
เออ
อยู่นี่
เมื่อกี้ผม
ก็กลับไปแล้วไม่เห็นไง
อ๋อยังอยู่ค่ะจริงๆจะมา cast เป็นนางเอกนะครับพี่ขา
แต่แดนที่ผมคุยเมื่อกี้ทำไมรีบไปไวแล้วเกินล่ะครับ
อ๋ออยู่นี่ค่ะ
เฮ้ยแดนเสียงผู้ชาย
จ๋าจริงๆแล้ว ลักษณะดูผิวพรรณได้เลยนะดูวัยรุ่นมากเลย
เอางี้ดีกว่าค่ะ
ทำไมฮะ
เอาไปคนละครึ่งไหม
ในบทเนี้ยแดนกับจ๋าเนี่ยเขาจะมี love scene มีกอดกัน
คือถ้าพี่จ้างผมคนเดียวเนี่ยพี่ได้ครบเลยนะครับพี่
แล้วจะ love scene ยังไง love scene ยังไง
love scene นี่ผม
แบบว่าคิวมันชนกันมาก
จริงๆแล้วผมเป็นพระเอก love scene มาโดยเฉพาะเลยนะพี่นะ
ไหนได้ดูเนี่ย
แต่ฉันก็เล่น love scene เก่งนะคะคุณขาพี่จะดู love scene ของผมก่อนหรือว่าของจ๋าก่อนฮะ
เอาทั้งสองกันทั้งสองพร้อมกันได้ไหม
ได้ครับ
สองคนพร้อมกันเลย อ๋อตอนนี้นะครับแดนกับจ๋านี่ love scene กันนะครับแดนมาแล้ว ไม่ ผมก็รักคุณนะครับ ไม่นะ แดนอย่าพูดอย่างนี้สิ อ๋อไม่เอานะฉันเป็นผู้หญิงเข้าใจป่ะไม่ได้นะ ผมก็รักคุณนะจ๋าไม่งั้นเราเดี๋ยวเดินช้อปปิ้งที่ห้างกันได้ไง ก็บอกว่าเป็นเพื่อนไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ไม่เอา จ๋าทนไม่ไหว จ๋า จ๋า จ๋าอย่าจับสิจ๋าจ๋าอย่าจับจ๋าจ๋าโอเอ๊ะทำไมจ๋าล่วงเกินเอ้ย จ๋าอย่าละลาบละล่วงนะจ๋าจ๋า จ๋าจ๋าอย่าทำกับแดนอย่างนี้สิจ๋าจ๋ามือจ๋ามือโอ้ยอ้าวโอ้ยมือจ๋าโอ้ไม่แล้วโอ้ไม่ไม่ฉันรักเธอฉันรักเธอโอ้ยอ้าวเอ้ยโอ้ โอ้โอ้ยเอาแล้วจ๋ามือเธอเอามือแดนมือเอามืออย่าแคะขี้มูกสิจ๋าจ๋าจ๋าไม่เอาก็โอ้โอ้คันคันคันโอ้อ้าวโอ้ไม่นะคะอย่าทำงี้ทำไมมือเธอซุกซนซอกไซไปใน ไม่น่าเชื่ออย่าทำอย่างนี้สิคะไม่เอาค่ะอย่านะคะอย่าโอ้อย่าโอ้ โอ้ย รับขา
ใช้ได้จริงนะ
ใช้ได้ไหม
พรุ่งนี้เก็บเสื้อผ้าเลย
เอาไปแสดงใช่ไหมครับ
ไปอยู่กับ YM เขาเลย
Stop เรื่องราวของ แสบสนิทศิษย์ส่ายหน้ายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชมเรื่องราวที่สนุกสนานนะครับนี่แค่ casting นักแสดงเท่านั้นนะครับวันพรุ่งนี้ครับได้มาดูกันเต็มเรื่องว่าเรื่องราวจะสนุกสนานขนาดไหน
ป๋าขอยืมเก้าอี้หน่อย
แล้วขอยืมเก้าอี้เขาทำมืออะไรนะ
ทำไมไม่นั่งอ่ะทำไมไม่นั่ง ยืมแล้วทำไมไม่นั่ง
ก็ไม่ได้บอกว่ายืมมานั่งบอกยืมเฉยๆนี่ ไอ้เมื่อวานผมบอกป๋าว่ายังไง
บอกพรุ่งนี้มาจ่าย
แล้วมันถึงพรุ่งนี้หรือยัง
เฮ้ย งั้นเอาของเมื่อวานนี่มา
เมื่อวานมันเลยมาแล้วจะจ่ายทำไมอ่ะ
เอา
วันนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
บูลิมเอนเตอร์เทนเมนต์ภูมิใจเสนอ